สวัสดีค่ะ วันพุธที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้จินตนา Channel ค่ะ ลงแนวทางลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาของวันพุธค่ะ คุณผู้ชม หลังจากที่วันจันทร์นะคะ บอบอปังค่ะ คุณผู้ชม ไม่ปังเท่าที่ควรนะคะ ก็คือเขาแค่สองเซียนค่ะ นอกนั้นหลุดเบิดค่ะ คุณผู้ชม เป็นจังไดค่ะ คุณผู้ชมลาวพัฒนา อ่า <coughs> ที่ผ่านมาเนาะค่ะ หลุดกับบ่เป็นหยังค่ะ คุณผู้ชม ยังเหลืองวดนี้ให้ตามต่ออยู่ค่ะ ยังเหลืองวดต่อต่อไปอีกหลายอีกงวดอยู่ค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าก็ให้พิจารณาค่ะ คุณผู้ชมค่อยๆย่างค่อยๆย่องค่ะ ย่องย่องไปค่ะ คุณผู้ชมอย่าไปแรงนะคะ อย่าบุมบามค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พิจารณาดีๆค่ะ ใส่สติก่อนย่างเนาะค่ะ คุณผู้ชม ดูปลายเท้าดีๆก่อนที่จะอ่าเดินลงไปเนาะค่ะ ว่าปลายเท้าเราจะไปชนหยังบ่ค่ะ ก็เหมือนกันค่ะ คุณผู้ชม การเดินค่อยๆเดินค่อยๆไปค่ะ ซาซาได้ผ้าเล่มงามค่ะ คุณผู้ชม จินตนาจะลงแนวทางของหนุ่มภูพานค่ะ คุณผู้ชม หลังจากลงของหนุ่มภูพานแล้วก็จะลงของเอ่อเซียนสกลคนหนองหานต่อไปค่ะ เราก็เป็นคู่ๆไปเนาะค่ะ ส่วนจะคู่กับไผนั่นไปเบิ่งนำกันค่ะ คุณผู้ชม จินตนากับปกติก็ไปกับหนุ่มภูพานค่ะ แต่ว่ามื้อนี้จินตนามีสูตรใหม่จะฝากคุณผู้ชม จินตนาก็เลยลงเดี่ยวไปเลยนะคะ คุณผู้ชมลงให้ไปแล้วค่ะ ก็เลยเอาสูตรให้คุณผู้ชมได้เบิ่งเห็นๆเนาะค่ะว่าจินตนาเฮ็ดจั่งใดค่ะ มันถึงเข้าก็ถือว่าเข้าว่าเดินดีค่ะ คุณผู้ชมสูตรที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆเจ้าของสูตรที่แบ่งปัน อยากให้คุณผู้ชมปังค่ะ อ่า เพิ่นให้มาก็ขอให้สุขภาพดีแข็งแรงเด้อค่ะ อาจารย์ที่ให้แนวทางนะคะ ให้ให้สูตรแนวทางลาวพัฒนามาทั้งสูตรไทยสูตรลาว แต่ว่าไทยจินตนาบ่ทันได้ลองเฮ็ดค่ะ เวลาบ่มีค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าต้องทำงานประจำก่อนเนาะค่ะ หาเงินใส่นำค่ะ คุณผู้ชม ถ้าบ่ซั้นสิบ่มีอยู่มีกินนะคะ ก็เบิ่งแนวทางก็เบิ่งไปให้ม่วนค่ะ คุณผู้ชม บ่บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะ ให้เบิ่งเป็นแนวทางซื่อๆค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนั่นแหละค่ะ คุณผู้ชม ที่ผ่านมาของหนุ่มภูพานก็หลุดคือกันค่ะ คุณผู้ชม ของจินตนาก็หลุดคือกันค่ะ ไม่ว่าใครเนาะค่ะเนาะ บ่น้อยหน้ากันเลยค่ะ เอาเบิ่งให้ม่วนค่ะ คุณผู้ชม คือกันแล้วก็พายเรือแข่งเนาะค่ะ ช่วงนี้ค่ะ ใกล้หน้าหนาวเข้ามาแล้วค่ะ คุณผู้ชมดูแลสุขภาพนำค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ ถ้าสุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ คุณผู้ชม แล้วจังค่อยว่ากัน อ่า สมองก็จะได้ดีๆเนาะค่ะ บ่แม่นบวกเลขผิดคือจินตนาเด้ <laughs> บวกไปบวกมาบวกผิดว่าของเพิ่นหลุดว่าซั่นค่ะคุณผู้ชมโอ้ยนะคะจริงๆแล้วเด่นเดินดีไม่หลุดเลยค่ะเป็นเพราะว่าตัวเองบวกเลขไม่ถูกค่ะนับนิ้วเอาค่ะคุณผู้ชม ค่ะจังใดก็แล้วแต่เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะ อ่าก็ฝากให้งวดนี้ผ้าปังนะคะผ้าปังปังจะได้มีเงินกินเงินใส่กันทุกคนนะคะมีกำลังแรงใจในการใช้ชีวิตนะคะ ดูแลสุขภาพกันนำนะคะบ่แม่น อ่าปล่อยปละละเลยอาศัยแต่พึ่งหมอเนาะค่ะก็บ่อยากเจอปานใดเนาะค่ะคุณผู้ชมการไปนั่งรอคอยแห่งหดหู่ค่ะรอคอยหมอแต่ละที่แต่ละหม่องเนาะค่ะโอ้ยค่ะคุณผู้ชม ไม่อยากไปเลยนะคะไปสถานที่แบบนั้นเราเริ่มต้นจากตัวเราดีกว่านะคะคุณผู้ชมฝากไว้ให้คิดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะบ่แม่นมาสอนกันค่ะฝากให้คิดนะคะให้ดูแลสุขภาพ กินข้าวแซ่บนอนหลับบางที่ภายในเฮาบ่เห็นค่ะเพราะฉะนั้นอ่าสิ่งที่เฮากินแซ่บๆเฮาก็กินหลายๆอย่างค่ะคุณผู้ชมมันมีลบมีบวกเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดีแข็งแรงทุกคนค่ะขอให้มีความสุขทุกคนขอให้ร่ำๆรวยๆทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนเนาะค่ะเนาะที่เขามาเบิ่งช่องจินตนา Channel ค่ะภาวนาให้ทุกคน อ่าเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะทุกๆวันทุกๆเวลานะคะค่ะไปเบิ่งแนวทางกันค่ะคุณผู้ชมสองเซียนด้วยกันค่ะหนุ่มภูพานกับใครจะเซอร์ไพรส์ไหมไปดูด้วยกันค่ะคุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาวันนี้ค่ะคุณผู้ชมวันพุธที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ หนุ่มภูพานให้มาวันนี้วิ่งสี่กับเจ็ดค่ะวิ่งสี่กับเจ็ดบนล่างค่ะแล้วก็จับคู่สาม สี่ เก้า สี่ สี่ แปด สี่ สองค่ะเจ็ดก็มีสอง เจ็ด สาม เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เจ็ดเพิ่นว่าระวังเก้าเจ็ดค่ะคุณผู้ชมมือนี้ค่ะเพิ่นว่าระวังเก้าเจ็ดเด้อว่าซั่นบ่ต้องระวังยากเนาะค่ะเก้าเจ็ดจะมาเพิ่นว่าสิเนาะค่ะหลักเจ็ดนี่แหละค่ะคุณผู้ชม ถ้าสีจะเป็นสีอะไรค่ะคุณผู้ชมสิเป็นสี่แปดหรือสี่เก้าหรือสี่สองอยู่ในมวลนี้ทั้งหมดเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะแต่ว่าเพิ่นก็เน้นให้แปดเจ็ดเพิ่นบ่เน้นเนาะค่ะสงสัยจะไม่นั่นนะคะแปดเจ็ดบ่เน้น อ่า มื้อนี้วันพุธค่ะคุณผู้ชมกำลังวัน จินตนาว่ามีสี่อยู่เด้ค่ะคุณผู้ชมเจ็ดก็ต้องมีเนาะค่ะที่แน่ๆเพิ่นว่าอย่าลืมเก้าเจ็ดนะคะว่าต้องมาตรงนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม เอาเก้าเจ็ดจะมาไหมค่ะคุณผู้ชม เน้นตัวนี้ให้เลยค่ะ เจ้าตัวเพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะหนุ่มภูพานที่ให้แนวทางมาว่างทั้งช่องนะคะให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกัน แล้วก็ที่ผ่านมาค่ะงวดที่ผ่านมาให้สองกับแปดหลุดสนิทเลยค่ะคุณผู้ชมหลุดคักหลุดแน่หลุดคักหลุดดีค่ะเอางวดนี้หลุดแล้วขอให้มานให้ปังค่ะคุณผู้ชม อ่า เอฟ ซี ที่ติดตามหนุ่มภูพานนะคะ ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ ที่แนวทางหลุดเนาะ ไม่มีใครอยากให้หลุดค่ะ อยากให้ปังทุกคนแคปหน้าจอค่ะ คุณผู้ชม อยากให้ปังแต่มันไม่ปังก็จำเป็นนะคะ ตามต่อมือนี้ค่ะ คุณผู้ชมเพราะว่าวันจันทร์มันเป็นวันปราบเซียนอยู่แล้วเนาะค่ะ ก็จะก็เลยปราบอยู่เนาะค่ะเอาว่ากันไหมค่ะ คุณผู้ชมมือนี้ค่ะ ตามต่อด้วย เอ่อของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ก่อนเนาะค่ะคุณผู้ชม ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ให้ บนสี่ล่างหกค่ะ เป็นแยกบนแรกแยกล่างค่ะ คุณผู้ชม สี่ไปบนนะคะ วิ่งสี่ไปบนค่ะ วิ่งล่างหกค่ะ จับคู่ให้หนึ่งสี่สองห้าหนึ่งห้า หกสี่ค่ะ คุณผู้ชม เน้นที่หนึ่งสี่แล้วก็สองห้าค่ะ หนึ่งห้ากับหกสี่เป็นตัวรองตัวกันค่ะ คุณผู้ชม แสดงว่าเพิ่นเน้นสี่เนาะเพราะว่าเพิ่นเน้นหนึ่งสี่ แสดงว่าเน้นบนค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็สามตัวมีสามหางด้วยกันค่ะแปดหนึ่งสี่เก้าสองห้าเจ็ดหนึ่งห้าค่ะ แล้วก็สี่ตัวมีสองหางค่ะ มีสี่แปดหนึ่งสี่สี่เก้าสองห้าค่ะ เอาใส่พิจารณญาณนะคะ คุณผู้ชมใช้สติก่อนที่จะลงทุนนะคะ เพราะว่าลาวพัฒนาช่วงนี้รวนมากค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมาค่ะ เพิ่นเข้าแต่ตัวเด่นเนาะค่ะคุณผู้ชม เข้าแต่ตัวเด่นตัววิ่งค่ะ วิ่งหกกับเจ็ดเพิ่นให้เจ็ดล่าง แต่ว่ามันไปบนค่ะ คุณผู้ชม เพราะฉะนั้นสังเกตดีๆค่ะ ไปทั้งบนและล่างเลยก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมเพราะว่าบ่หลายคู่เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้มาหาคู่สองตัวค่ะงวดนี้ให้มาสี่ตัว เอ้ยให้มาสี่คู่ค่ะ คุณผู้ชมสองตัวนะคะสองตัวให้สี่คู่ อ่าสี่ตัวให้สองชุด สามตัวให้มาสามชุดเท่านั้นค่ะเอาขอบคุณหลายๆค่ะ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ ไปต่อค่ะ ของเซียนอุดรนะคะ ของเซียนอุดรค่ะ เซียนอุดรกับลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ วันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันพุธค่ะ วันพุธนี้เซียนอุดรให้สี่กับหกค่ะ สี่กับหก <coughs> เป็นตัวเด่นตัววิ่งเพิ่นเน้นสี่ค่ะ แล้วก็สี่สอง สี่แปด สี่เก้า สามสี่ค่ะ ไปตรงกันกันไปตรงกันกับหนุ่มภูพานเนาะค่ะเนาะสี่สอง สี่แปด สี่เก้า สามสี่ สี่ตรงมาแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมมือนี้ หกสอง หกสาม หกเก้า หกแปดค่ะ เน้นสี่แปด สี่เก้า สามสี่ แล้วก็หกสามกับหกเก้า หกแปดค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ ที่ผ่านมาหลุดไปค่ะ คุณผู้ชมขอโทษขออภัยสำหรับผู้ที่ติดตามเซียนอุดรเนาะค่ะ หลุดไปนะคะงวดก่อนกะ รู้สึกว่าหลุดอยู่ค่ะ คุณผู้ชม แต่เข้าตัวเด่นอยู่ค่ะ แต่ว่าตัวจับคู่หลุดเนาะค่ะวันนี้ขอให้มาในปังทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมขอให้โชคดีทุกท่านกับลาวพัฒนา สามเซียนด้วยกันค่ะ มีหนุ่มภูพาน อาจารย์ยอดบุรีรัมย์แล้วก็เซียนอุดร ขอให้ปังปังหมานหมานลำลำเรื่อยๆกันทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชม ขอขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจกับจินตนา Channel ค่ะ ขอให้ปังทุกคนจงมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ